สวัสดีค่ะน้านารีทำคลิปไตปลาแห้งมาหลายคลิป ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็มีคำถามมามากมายค่ะ คลิปนี้จะบอกวิธีเก็บไตปลาแห้งไว้กินได้นาน และการเลือกบรรจุภัณฑ์เพื่อรองรับกับการขนส่งให้อยู่ได้หลายวัน โดยที่ไตปลาไม่บูดไม่เสียง่ายระหว่างขนส่งค่ะสำหรับคนที่จะทำขายแบบโฮมเมดคลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปนี้จะใช้ปลาโอนะคะ หรือใช้ปลาซาบะก็ได้ค่ะ ใช้ปลาโอสดล้างทำความสะอาดเอาไส้ออกให้หมดนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็นำไปย่างให้เนื้อปลาสุก แล้วก็แกะเอาเนื้อปลา ปลาโอจะเนื้อแน่นเนื้อเยอะค่ะ ส่วนผสมไตปลาเครื่องแกงใบมะกรูดซอย ตะไคร้ข่าบุบพอแตกแล้วก็ใบมะกรูดฉีก ไปต้มไตปลาก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณหกร้อยมิลลิลิตร ใส่ตะไคร้ข่าที่บุบพอแตกใบมะกรูดฉีกลงไป ต้มพอน้ำเดือดก็ใส่ไตปลาลงไปสามร้อยกรัม ต้มให้ไตปลาเดือด สี่ถึงห้า นาทีค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ค่อยๆเดือดเพื่อให้กลิ่นสมุนไพรออกมากลบกลิ่นคาวของไตปลา ได้น้ำไตปลาที่หอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็นำไปกรองค่ะ นำไปตั้งไฟต่อให้เดือด หลังจากนั้นก็นำเครื่องแกงไตปลาใส่ลงไป ห้าร้อย กรัม หรือใช้เครื่องแกงพริก พริกแกงใต้นะคะ ใส่ลงไปได้ค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เพื่อที่จะเคี่ยวน้ำไตปลาและก็เครื่องแกง ต้องเคี่ยวให้เครื่องแกงสุกค่ะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ไตปลาคลิปนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ เจ้าของระบุว่าความเผ็ดระดับกลางและก็ไม่เค็ม ปรุงแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะคะ จะคั่วให้ไตปลาแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้น้ำแกงเนี่ยข้นๆหน่อยถึงจะใส่เนื้อปลาลงไป ใช้เนื้อปลาย่างอยู่ที่ สองกิโลกรัมค่ะ หรือว่า สองพัน กรัม แบ่งใส่ทีละครึ่งนะคะ ค่อยๆผัดให้เครื่องแกงคลุกเข้ากับเนื้อปลา เวลาที่คลุกแบบนี้จะใช้วิธีการกดเนื้อปลาให้ชิ้นเล็กลงนะคะ เพราะว่าต้องการให้น้ำแกงเนี่ยซึมเข้าไปถึงเนื้อปลา ปรับไฟให้เบาลงแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จะคั่วให้แห้งเวลานำไปบรรจุถุงแล้วก็ซีลด้วยสูญญากาศจะทำให้ไตปลาแห้งเนี่ยเก็บได้นานค่ะ พอคั่วแห้งดีแล้วเนื้อปลาก็จะชิ้นเล็กลงค่ะ หลังจากนั้นก็โรยใบมะกรูดแล้วก็คลุกต่อไป คั่วจนแห้งดีแล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะเพื่อรอให้เย็นก่อนที่จะบรรจุถุง ไตปลาเย็นดีแล้วนะคะ ก็นำมาตักใส่ถุงได้เลย ปริมาณก็ตามที่ต้องการค่ะ เป็นถุงที่ใช้สำหรับเครื่องซีลสูญญากาศได้นะคะ ถ้าเราคั่วไตปลาจนแห้งดีเวลาที่เครื่องก็ดูดอากาศออกมาจะไม่มีน้ำซึมออกมานะคะ ทำให้เก็บไตปลาแห้งได้นาน ถ้าจะใช้เวลาขนส่ง สามถึงสี่ วันเนี่ยไตปลาแห้งจะไม่บูดไม่เสียระหว่างทางค่ะ การใช้บรรจุภัณฑ์แบบนี้ช่วยลดความเสียหายระหว่างขนส่งได้ค่ะ ถึงมือผู้รับปลอดภัยแน่นอน สำหรับพิกัดเครื่องซีลสูญญากาศและก็ถุงจะแปะไว้ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ